สวัสดีค่ะดิฉันกรุณา บัวคำศรีขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast พิเศษที่จะเกาะติดกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ตลอดจนเรื่องราวความน่าสนใจของการเมืองอเมริกันด้วยความตั้งใจว่าจะช่วยคลายความสับสนของคุณผู้ฟังแล้วก็ช่วยให้การติดตามผลการเลือกตั้งครั้งนี้สนุกและเข้าใจมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกับเล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีซึ่งมาตามสัญญานะคะสัปดาห์ละ2ครั้ง จนกว่าการเลือกตั้งสหรัฐจะสิ้นสุดลงเราก็จะกลับไป1ครั้งเหมือนเดิมนะคะสัญญาว่าจะมาให้สม่ำเสมอจะเป็นครั้งหรือ2ครั้งก็แล้วแต่ ความ อนุเคราะห์เรื่องเวลาที่ดิฉันมีนะคะก็สัญญากับท่านผู้ฟังไว้ว่าตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงเลือกตั้งสหรัฐก็คือในวันที่3พฤศจิกายนซึ่งจะตรงกับวันที่4ของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุย ทั้งเรื่องของข้อมูลข่าวคราวอัปเดตรวมถึงพื้นฐานความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับการเมืองอเมริกันเพื่อที่จะให้ ติดตามข่าวการเมืองสหรัฐได้สนุกสนานมากขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิฉันได้ปูพื้นไปถึงเรื่อง พื้นฐานมากๆเลยของระบบการเมืองของสหรัฐนะคะว่าเขาแบ่งเป็นยังไงระบบเลือกตั้งเป็นยังไง แล้วก็ จะดูยังไงให้การเลือกตั้งสนุกนะคะสัปดาห์นี้ ตอนที่2เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องนี้คือ แต่ก่อนเนี่ยดิฉันก็ ไม่เคย จริงๆไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยจนกระทั่งเราลงไปดูในรายละเอียดนั่นก็คือเรื่องของสิทธิการเลือกตั้งนะคะ ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอาเรื่องนี้มาพูดทำไมเพราะว่าสหรัฐเนี่ยก็เป็นประเทศต้นแบบ ในเรื่องประชาธิปไตยถึงแม้ว่าใครบางคนจะแอบไม่ชอบทรัมป์อยู่ก็ตามแล้วบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าทำให้ประชาธิปไตยในสหรัฐสั่นคลอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามสหรัฐต้องถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นฐาน แล้วก็พัฒนาการทางด้านประชาธิปไตยที่หลายประเทศใช้เป็นต้นแบบนะคะ แต่ว่าในประเทศที่เป็นต้นแบบด้านประชาธิปไตยอย่างสหรัฐเนี่ย มันก็มี จุดว่างจุดโหว่มีข้อบกพร่องมากมายแล้วข้อบกพร่องที่ดิฉันบอกไปว่าไม่เคยคิดว่ามันจะมีเลยเนี่ย มันก็มีก็คือข้อบกพร่องแล้วก็ความพยายามที่ยังมีการกีดกันสิทธิการเลือกตั้ง สิทธิการเลือกตั้งก็คือทุกคน ที่เป็นพลเมืองนะคะพลเมืองไทยอายุ18ปีทุกคน มีสิทธิ์เลือกตั้งหมดนะคะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลย ถึงแม้ว่าบางประเทศอาจจะ เลือกไปแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าทุกคนก็มีสิทธิ์นะว่างั้นเถอะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าสิทธิในการเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันมีความพยายามจะดึงกลับมา ทำไมเน้นใช้คำว่าดึงกลับมา ดึงกลับมาก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อสัก100 กว่าปีก่อนเนี่ย สิทธิในการเลือกตั้งมันเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น privilege ก็คือเป็นสิทธิพิเศษ ที่มีไว้สำหรับคนผิวขาวแล้วก็คนที่เสียภาษีเท่านั้น ต่อมามีการต่อสู้มีการเรียกร้อง จากกลุ่มคนที่ถูกกดขี่นะคะแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นคนชายขอบโดยเฉพาะคนผิวดำซึ่งในอดีตเนี่ยก็เป็นทาสไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งใดๆไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นเนี่ยพัฒนาการก็เรื่อยมาจนกระทั่งคนผิวดำเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแต่ว่าไม่น่าเชื่อ ว่าสิทธินี้กำลังจะถูกดึงกลับไปอีกครั้งแบบเนียนๆแบบเนียนๆด้วยเพราะว่า ไม่ได้เป็นประเภทแบบ หน้าตาเหมือนทาสสมัย200กว่าปีที่แล้วนะคะแต่ว่าสิทธิในการเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่า น่าสนใจนะประเด็นนี้เอางี้ก่อนนะคะ เล่าให้ฟังสั้นๆก่อนในเรื่องของ คนผิวดำสถานะของคนผิวดำในสหรัฐนะคะก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ คนแอฟริกันเนี่ยถูกนำมาที่ทวีปอเมริกาเป็นครั้งแรกตอนนั้นเนี่ย คนสเปนชาวสเปนก็เป็นเขาเรียกอาณานิคมนะเป็นเจ้าอาณานิคมเป็น ชาติที่เดินเรือเก่งมาก เดินทางออกไปทั่วโลกนะคะไปล่าอาณานิคมไปถึงแอฟริกาเนี่ยก็ ไปกวาดต้อนคนแอฟริกัน ผิวดำนะคะกลับมาที่ สหรัฐเพื่อนำมาเป็นแรงงานทาสตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1560 นะคะ มาถึงเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยทาสก็แปลว่า ไม่มีความเป็นเรียกศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่เลยนะคะก็ถูกใช้แรงงานถูกริดรอนสิทธิต่างๆนานาถูกปฏิบัติเหมือนเป็นสินค้านะคะเหมือนเป็นสินค้าคนที่สนใจประวัติศาสตร์อเมริกันก็คงจะรู้ดีก็จะไม่เล่ามากนะคะ ก็มีความพยายามที่จะปลดแอกตัวเอง ตลอดมาในช่วงหลายร้อยปีนะคะตลอดศตวรรษที่17แล้วก็18จริงๆแล้วในช่วงที่ มีการทำสงครามเพื่อประกาศอิสรภาพตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยพยายาม เขาเรียกเป็นเจ้าอาณานิคมของคนสหรัฐนะคะ ก็มีการต่อสู้กันตอนนั้นคนแอฟริกันจำนวนมากเนี่ยเข้าร่วมเป็นทหาร ทั้งฝั่งของเจ้าอาณานิคมอังกฤษแล้วก็ฝั่งของสหรัฐเองนะคะเพราะว่าตอนนั้นหวังว่าถ้าเกิดตัวเองได้มีส่วนร่วม ในชัยชนะเนี่ยจะได้เป็นอิสระ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็มีผลพอสมควรนะคะเพราะว่าหลังที่สหรัฐประกาศอิสรภาพเนี่ย ก็มีหลายรัฐอย่างเช่นเพนซิลเวเนียนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์เนี่ยมีการเริ่มกฎหมายยกเลิกทาสแต่ว่าทาสก็ยังไม่หมดไปเพราะอะไรเพราะว่าทาสเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตของประเทศในช่วงนั้นนะคะทาสถูกใช้ใน ไร่โดยเฉพาะไร่ฝ้ายนะคะ ตอนนั้นการเติบโตเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยขับเคลื่อนโดยการปลูกฝ้าย มีการใช้แรงงานทาสเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะ รัฐที่อยู่ทางตอนใต้นะคะทางตอนเหนือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นความสำคัญ ของสิทธิของมนุษยชน เร็วกว่ารัฐทางตอนใต้นะคะจำได้ว่าสักปี 1827 เนี่ยรัฐทางตอนเหนืออย่างเช่นนิวยอร์กเนี่ยมีการผ่านกฎหมายปลดปล่อยทาสแล้วนะคะแต่ทางใต้เนี่ย ก็ไม่ยอมนะคะไม่ยอมยังคงมีการใช้ทาสอย่างทารุณ แล้วก็ทรมานอยู่เยอะนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องทาสเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐทางเหนือกับรัฐทางใต้ด้วยนะคะจนกระทั่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองระหว่าง รัฐทางเหนือและรัฐทางใต้ และสงครามกลางเมืองก็สิ้นสุด นะคะหลังจากสิ้นสุดเนี่ย คนที่ชนะ ตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐก็ประกาศตัวต่อต้านการใช้แรงงานทาสอย่างชัดเจนนะคะซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการปักหมุดสำหรับการที่จะ ปลดปล่อยคนผิวดำให้พ้นจาก สภาพหรือว่าภาวะความเป็นทาส ถูกมองว่ามีสิทธิ อย่างน้อยเนี่ยความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าสิทธิ อย่างการเลือกตั้งอย่างอะไรเนี่ยยังไม่มีนะคะยังไม่มีคนผิวดำยังถูกกดอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการปลดปล่อยแล้วก็เลิกทาสแล้วก็ตามนะคะเล่าไปเรื่อยๆเนี่ยพัฒนาการมันก็มีมานะคะคนผิวดำในช่วงนั้นเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติถึงแม้ว่าจะมีการเลิกทาสแต่ก็ยังถูกเลือกปฏิบัติใครที่ ติดตาม การเมืองอเมริกันก็คงจะรู้จักมาร์ตินลูเทอร์คิงนะคะซึ่งก็เป็นนักเรียกร้องสิทธิคนผิวดำในสหรัฐในช่วงนั้นเนี่ยมีการเรียกร้องสิทธิคนผิวดำ กว้างขวางมากนะคะในปีช่วง ทศวรรษ 60 ถึง 70 นะคะ 60 ถึง 70 เนี่ยเป็นขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิคนผิวดำเนี่ยเบ่งบานมากในสหรัฐนะคะจนกระทั่งกฎเกณฑ์การบังคับกดขี่คนดำมันเริ่มผ่อนคลายลงเรื่อยๆแต่ก่อนคนผิวดำเนี่ยใครดูหนังจะเห็นนะคะว่าเวลาขึ้นรถเมล์เนี่ยเขาจะให้นั่งข้างหลังนะคะแล้วก็โรงเรียนร้านอาหารห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการกีดกันให้คนผิวดำไปอยู่ห่างๆนะคะแล้วก็ไม่มาปนกับคนผิวขาวซึ่งอันนี้ก็เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่แล้วก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ในสหรัฐก็คือในช่วงทศวรรษที่ 60-70 จนกระทั่งคนผิวดำในที่สุดก็สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งได้เป็นครั้งแรกนะคะแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยการเลือกตั้งครั้งแรกของสหรัฐในปี 1889 คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นคนกลุ่มเดียวก็คือคนผิวขาวที่ครองที่ดินหรือว่าจ่ายภาษีเป็น privilege นะเป็นสิทธิพิเศษ จนกระทั่งการต่อสู้ของคนผิวดำเนี่ยมันก็เกิดการผลักเปลี่ยนทำให้คนผิวดำมีสิทธิในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะคะ หมุดหมายสำคัญก็คือในช่วงที่ประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันจากเดโมแครตลงนามในกฎหมายประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันเนี่ยก็ได้เป็นประธานาธิบดีต่อจากจอห์นเอฟเคนเนดีซึ่งถูกลอบสังหารนะคะใช้คำไม่ถูกถูกลอบสังหาร ที่เมืองดัลลัสนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ประธานาธิบดี เคนเนดีได้ถึงแก่อสัญกรรมเนี่ยรองประธานาธิบดีจอห์นสันก็ขึ้นมานะคะช่วงนั้นท่านก็มีการออกกฎหมายที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการลงนามในกฎหมายที่ทำให้คนผิวดำเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะตอนนั้นเนี่ยสิทธิในการเลือกตั้งมันถูกจำกัดด้วยการออกกฎเกณฑ์ต่างๆเช่น คนจะเลือกตั้งได้คือแต่ก่อนต้องเป็นคนผิวขาวแล้วมันก็มีการให้สิทธิ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีข้อจำกัดอย่างเช่น คุณก็เป็นคนผิวอื่นได้ถ้าคุณจ่ายภาษีเท่านี้ถ้าคุณมีความสามารถในการอ่านเขียนอะไรพวกนี้นะมันก็จะทำให้คนที่แบบอยู่ชายขอบเนี่ยแล้วก็ยังไต่สถานะทางสังคมไม่ได้เนี่ยมัน ก็ไม่ได้จ่ายภาษีเพราะว่ารายได้ไม่ถึงก็ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคือมันก็แปลกนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนั้นเนี่ยปี 1965 เนี่ยประธานาธิบดีจอห์นสันเนี่ยลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยก็มีการลงนามในกฎหมายที่ทำให้ ไอ้พวกกฎเกณฑ์ต่างๆตรงเนี้ยมันหายไปรวมถึงตรงนี้สำคัญมากนะคะที่อยากจะเน้นแล้วจะเป็น ประเด็นที่มันเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ตอนนั้นเนี่ย คือสหรัฐเนี่ยเขา ปกครองเป็นระบบสาธารณรัฐอย่างที่เราคุยไปคราวที่แล้วก็คือมีรัฐบาลกลางแล้วก็มีรัฐแต่ละรัฐซึ่งนอกเหนือจากการทหารการต่างประเทศ แล้วก็อะไรอย่างนั้นจะไม่ได้ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอำนาจของรัฐในการที่จะปกครองตนเองนะคะ รวมถึงในช่วงนั้นเนี่ยอำนาจของรัฐในการจัดการ การเลือกตั้งของตัวเองด้วยเพราะนั้นแต่ละรัฐแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะออกกฎเกณฑ์ต่างๆของตัวเองในการที่จะจัดการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยช่วงที่ มีการกดขี่คนผิวดำเยอะๆแล้วก็ทางเหนือเนี่ยรัฐทางเหนือเริ่มปล่อยเนี่ยรัฐทางใต้ยังคงมีการออกกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายที่เป็นการริดรอนหรือว่ากีดกันไม่ให้คนเนี่ย คนผิวดำเนี่ยสามารถจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะอย่างเช่นอย่างที่บอกเนี่ยคือ จะต้องจ่ายภาษีจะต้องทำนู่นทำนี่ซึ่งรัฐบาลกลางเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยว ปี 1965 เนี่ยประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันเนี่ยได้มีการออกกฎหมายลดอำนาจของรัฐที่เคยมีในการออกกฎต่างๆที่เป็นการริดรอนสิทธิ ของคนในการออกไปเลือกตั้ง มีได้แต่ว่าต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐบาลกลางนะคะอันนั้นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากทำให้สิทธิในการเลือกตั้งที่เคยเป็นสิทธิพิเศษแล้วก็จำกัดอยู่เฉพาะคนบางกลุ่มถึงแม้ในรัฐธรรมนูญจะเขียนว่าทุกคนมีสิทธิในการเลือกตั้งแต่ว่าพอไประดับรัฐเขาไม่ออกกฎเกณฑ์ไปอะไรต่างๆมากมายทำให้คนจำนวนมากเข้าไม่ถึงสิทธินี้นะคะพอประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันออกกฎหมายนั้นมาก็เลยทำให้ตรงเนี้ย มันเขาเรียกว่ามัน ข้อจำกัดมันถูกยกเลิกไปนะคะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสิทธิของคนผิวดำในการเข้าถึง สิทธิในการเลือกตั้งเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น แล้วก็เบ่งบานขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งพีคสุดเนี่ย ก็คือ ในวันที่ คนผิวดำได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะเมื่อไม่นานมานี้เองนั่นก็คือปี 2008 นับมาก็12 ปี ที่บอกไม่นานเนี่ยเพราะว่า คนที่ รู้เรื่องตอนนี้ก็ต้องเกิดทันโอบามาใช่ไหมคะประธานาธิบดีบารักโอบามาชนะการเลือกตั้งสมัยแรกในปี 2008 นะคะนี่ก็คือพัฒนาการของการต่อสู้ของคนผิวดำในการที่จะมีสิทธิการเลือกตั้งจนกระทั่งเห็น คนผิวดำได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศเป็นครั้งแรก ประธานาธิบดีโอบามาอยู่ในสมัย อยู่ในตำแหน่ง2สมัยตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปี 2016 นะคะ แต่ว่าอันนี้คือจุดที่เราอยากจะพูดถึงวันนี้ เชื่อไหมคะว่าวันที่ประธานาธิบดีโอบามาขึ้นมาเป็นผู้นำในวันแรกเนี่ยมันเริ่มมีแรงเขาเรียก เสียดทาน จากมันเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกมากท่านผู้ฟังคือเรื่องของการเหยียดสีผิวเรื่องของเรารู้สึกว่าเรามากกว่าเหนือกว่าเนี่ยมันยังไม่หายไปจากสังคมอเมริกันถึงแม้ว่ามันดูเหมือนจะหายไปแล้วถึงแม้ว่าในวันนี้เนี่ยคนอเมริกันจะมีประธานาธิบดีเป็นคนผิวดำมีนักกีฬามีนักร้องมี คนที่มีชื่อเสียงเป็นคนผิวดำแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการพยายามกีดกันกันอยู่เพราะอะไร เพราะว่าหลังจากโอบามาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยถ้าเราไปดูแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในสังคมอเมริกันเนี่ยก็คือ demographic นะคะหรือว่าประชากรศาสตร์ของอเมริกาเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นได้ว่าในแต่ละครั้งของการเลือกตั้งเนี่ยสัดส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่ใช่คนผิวขาวเนี่ยจะเป็นคนผิวดำหรือเป็นฮิสแปนิกก็คือเป็นคนละตินที่มี สัญชาติแล้วก็มาอยู่ในอเมริกานานแล้วแล้วได้สัญชาติอเมริกันแล้วเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเขาบอกว่าในอีกไม่นานเนี่ยคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ ของสหรัฐเนี่ยจะเป็นคนสองกลุ่มนี้เพราะฉะนั้น พอลักษณะเทรนด์ของประชากรเป็นอย่างนี้แล้วก็ มีประธานาธิบดีโอบามาเป็นคนผิวดำขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดอาการเขาเรียกพารานอยในกลุ่มของคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นผลมาจากการที่คนอเมริกันเห็นประธานาธิบดีผิวดำเป็นครั้งแรก ก็คือความพยายามในการดึงสิทธิที่เคยเป็นสิทธิที่กลายเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างสิทธิการเลือกตั้งที่เป็นของทุกคนในวันนี้กลับมาให้เป็นสิทธิ ที่เขาเรียกว่าเป็น privilege หรือว่าสิทธิพิเศษอีกครั้งหนึ่ง นะคะแต่ว่าเป็นแบบเนียนๆเพราะว่า ปีถ้าจะไม่ผิดปี 1993 นะคะ 1993 เนี่ยหลังจากไม่ใช่สิ ปีโอบามาเป็นประธานาธิบดี 2008 นะคะแล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวฉันขอคุยข้อมูลนิดหนึ่งนะคะ โอบามาชนะ 2008 แล้วก็ 2012 น่าจะสัก ปี 2013 ใช่ค่ะ 2013 ศาลสูงสุดสหรัฐนะคะเป็นช่วงสมัยที่ 2 ของโอบามาปี 2013 เนี่ยศาลสูงสุดสหรัฐ ตอนนั้นเนี่ยนำโดยผู้พิพากษาสายอนุรักษ์นิยมนะ ได้ตัดสินใจออก เขาเรียกคำตัดสินคำพิพากษาออกมาคำพิพากษาหนึ่งซึ่งถูกมองว่ามีความพยายามที่จะทำให้สิทธิพื้นฐานอย่างการเลือกตั้งเนี่ยมันมีข้อจำกัดมากขึ้นก็คือให้รัฐ9รัฐที่เป็นรัฐทางตอนใต้เนี่ยสามารถกลับมาออกกฎระเบียบเลือกตั้งของตัวเองได้ คือจำได้ไหมช่วงสักปี 1960 กว่าๆเนี่ยประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยคลายกฎเกณฑ์นี้ไปแล้วนะคะรัฐแต่ละรัฐไม่สามารถที่จะไปออกกฎเกณฑ์กติกาตามใจตัวเองได้แล้วต้องผ่านรัฐบาลกลางปี 2013 นะผ่านมา 60-70 ปีปรากฏว่าศาลสูงสุดสหรัฐเนี่ยโดยสายอนุรักษ์นิยมเนี่ยให้9รัฐในทางใต้ซึ่งเป็นรัฐที่ในอดีตเป็นรัฐที่ใช้ทาสเนี่ยกลับมาออกกฎระเบียบในการเลือกตั้งตัวเองได้ซึ่งมันมีผลกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ในรัฐเท็กซัสเนี่ย ทำไมเขามองว่ามันเป็นการพยายามจำกัดสิทธิการเลือกตั้งของคนผิวดำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดคนที่ไปอเมริกาจะรู้นะคะว่าพื้นที่ในสหรัฐเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคนเวลาจะเดินทางเนี่ยคนต้องมีรถเป็นประเทศที่พึ่งพารถนะคะไม่สามารถพึ่งพา รถขนส่งสาธารณะได้อย่างในยุโรปนะคะเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วด้วยความที่สหรัฐเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่ให้พื้นที่กับรถมากกว่าพื้นที่ของขนส่งสาธารณะ เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในสหรัฐส่วนใหญ่เนี่ย คนที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไกลๆคือบางทีเมืองเมืองนึงเนี่ย ถ้าคุณไม่มีรถเนี่ยคุณไม่สามารถจะไปแม้กระทั่งในเมืองของตัวเองได้นะ แล้วก็ ความใหญ่โตกว้างขวางแล้วการเดินทางที่ลำบากถ้าคุณไม่มีรถเนี่ย มันเลยทำให้รัฐบางรัฐตอนนี้มีการออกกฎเกณฑ์บางอย่างเพื่อที่จะทำให้คนเหล่านั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำเป็นคนยากจนเป็นคนชายขอบเนี่ยไม่สามารถจะเข้าถึงการเลือกตั้งได้อย่างเช่นในเท็กซัสตอนนี้ รัฐเนี่ยมีการ ออกกฎเกณฑ์ ว่า บัตร หรือว่ากล่องที่จะหย่อนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมีได้เขตละกล่องเท่านั้น แล้วสหรัฐมันใหญ่โตมากท่านผู้ฟังเอาอย่างสมมุติว่าวันเลือกตั้งเนี่ยคลองเตยเนี่ย มีจุดจุดเดียวให้เราไปหย่อนบัตรลองนึกดูว่ามันจะขนาดไหนขนาดเขตคลองเตยของเราเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปก็ได้อะไรไปก็ได้แต่ว่า มันทำให้คนเกิดความไม่สะดวกอย่างยิ่งนะคะอันนี้พูดเฉพาะการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะตอนนี้ทำให้คนเนี่ย กำลังพยายามประท้วงแล้วก็ส่งเรื่องไปศาลแต่ว่าเข้าใจว่าล่าสุดเนี่ยศาลจะตัดสินมาให้รัฐมีอำนาจในการกำหนดกฎเกณฑ์นี้ได้นะนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่ คนมองว่าในครั้งนี้เนี่ย คำตัดสินของศาลที่มีเมื่อตอน2ปี13เนี่ยทำให้รัฐทางตอนใต้เหล่านี้พยายามจำกัดสิทธิของคนในการเข้าถึงการเลือกตั้งโดยเฉพาะคนผิวดำนะคะเพราะฉะนั้น คนที่เคยคิดว่าหรือเราที่เคยคิดว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่เปิดกว้างเป็นเสรีประชาธิปไตยเป็นอะไรต่างๆนานาผ่านไป200กว่าปีนะคะของการก่อตั้งประเทศผ่านไปไม่รู้กี่ร้อยปีของการเรียกร้องสิทธิเลิกทาสเนี่ย วันนี้ยังเห็นเขาเรียกผลผลิตของการเหยียดการกีดกันโดยเฉพาะคนผิวดำอยู่นะคะซึ่ง มันก็น่าสนใจเพราะมันเกิดขึ้นในปรากฏการณ์ท่ามกลางสังคมอเมริกันที่มีความแบ่งแยกมากขึ้นในเรื่องของสีผิวนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือประเด็นที่เราอยากจะคุยกันในวันนี้นะคะเวลาเราพูดถึงการแบ่งแยกสีผิวบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันลงลึกไปถึงเรื่องของความพยายามที่จะกีดกันในการที่จะให้คนเหล่านี้มีสิทธิในการเลือกตั้งด้วยทั้งที่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชากรที่พลเมืองทุกคนควรจะมีนะคะเอาละค่ะวันนี้เราเล่าเรื่องรอบโลกกับการเมืองอเมริกันลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้าก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประวัติศาสตร์รวมถึง มุมมองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอเมริกามาฝากกันวันนี้สวัสดีค่ะ